If you want to know how a plant grows, it takes water, air and sunlight and makes cellulose. Every plant can do this fundamental process, and we can call this photosynthesis. Unlike me and you, plants need C O two, and they make oxygen that stops us turning blue. Every plant can do this fundamental process, and we can call this photosynthesis. It's a miracle how all the chlorophyll captures sunlight in the leaves of the plants and the trees. A plant of any size can do it if it tries, but we're not green, so we can't photosynthesize. Every plant can do this fundamental process, and we can call this photosynthesis. It's a miracle how all the chlorophyll captures sunlight in the leaves of the plants and the trees. Every plant can do this fundamental process, and we can call this photosynthesis. Every plant can do this fundamental process, and we can call this photosynthesis. Photosynthesis.
เรื่องที่สี่ กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง พืชมีกลไกที่แตกต่างจากมนุษย์และสัตว์ ทำให้พืชสามารถสร้างอาหารเองได้ที่เรียกว่า กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ใบพืชส่วนใหญ่มีสีเขียว เนื่องจากไซโทพลาสซึมของเซลล์ที่ใบพืชจะมีคลอโรพลาสต์ซึ่งภายในจะมีรงควัตถุสีเขียวที่เรียกว่าสารคลอโรฟิลล์ คลอโรฟิลล์สามารถดูดซับพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์เข้ามาในใบพืชได้ พลังงานแสงที่รับมานี้จะถูกนำมาใช้ในการสร้างน้ำตาลในใบพืช น้ำตาลที่พืชสร้างขึ้นนั้นจะถูกเปลี่ยนไปเป็นแป้ง แล้วสะสมไว้ตามส่วนต่างๆของพืช เช่น ผล ราก หรือเมล็ด หนึ่ง กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช น้ำตาลเป็นสารชนิดแรกที่พืชสร้างขึ้นได้เอง ก่อนที่จะเปลี่ยนรูปไปเป็นแป้งและสารอื่นๆต่อไป การสร้างน้ำตาลในใบพืชนี้ เราเรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ซึ่งพืชต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่าง หนึ่งจุดหนึ่ง ปัจจัยที่พืชใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง คลอโรฟิลล์ ซึ่งมีอยู่ในคลอโรพลาสต์ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง แสง ซึ่งคลอโรฟิลล์จะดูดซับพลังงานแสงเข้ามาในใบพืชได้ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งพืชจะรับเข้าทางปากใบ ที่เปิดในเวลากลางวัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ น้ำ ซึ่งรากพืชจะดูดขึ้นมาแล้วส่งต่อไปยังใบ โดยผ่านทางลำต้นพืช นอกจากนี้ยังมีแร่ธาตุอื่นๆอีกด้วย หนึ่งจุดสอง สิ่งที่เกิดขึ้นจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง พืชต้องการก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำเป็นวัตถุดิบในการสังเคราะห์ด้วยแสง โดยมีคลอโรฟิลล์ แสง และแร่ธาตุเป็นตัวกระตุ้น ทำให้เกิดน้ำตาลกลูโคสและก๊าซออกซิเจน ซึ่งสามารถเขียนสมการการสังเคราะห์ด้วยแสงได้ดังนี้ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ รวมกับน้ำ โดยใช้พลังงานแสงและสารคลอโรฟิลล์ จะได้น้ำตาลกลูโคส น้ำ และก๊าซออกซิเจน ในใบพืชที่มีสีแดง สีเหลือง หรือสีน้ำตาล เช่น ใบโกสน หรือใบฤาษีผสม ก็มีคลอโรฟิลล์อยู่ด้วย แต่เนื่องจากมีปริมาณคลอโรฟิลล์น้อย จึงทำให้มองเห็นสีเขียวได้ไม่ชัดเจน แต่ในใบพืชเหล่านี้ยังสามารถสร้างอาหารได้เช่นกัน ส่วนใบพืชที่กลายพันธุ์เป็นสีขาว จะไม่สามารถสร้างอาหารได้ หากกลายพันธุ์หมดทั้งต้นจะเรียกว่าพืชเผือก และจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน เช่น ข้าวโพดเผือก จะไม่สามารถเจริญเติบโตจนออกฝักได้ สอง แร่ธาตุอาหารของพืช พืชสามารถสร้างอาหารเองได้ด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง โดยอาศัยคลอโรฟิลล์ แสง ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และน้ำ แต่พืชก็ยังต้องการแร่ธาตุต่างๆ เพื่อให้พืชเจริญเติบโตเป็นปกติด้วย สองจุดหนึ่ง แร่ธาตุที่พืชต้องการ แร่ธาตุที่พืชต้องการมีทั้งหมด สิบหก ชนิด ในจำนวนนี้พืชได้รับจากอากาศและน้ำบ้างแล้วคือ คาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจน ส่วนอีก สิบสาม ชนิด พืชต้องได้รับจากดิน ซึ่งแร่ธาตุที่มีอยู่ในดินก็คือปุ๋ยนั่นเอง แร่ธาตุที่พืชต้องการเป็นปริมาณมากได้แก่ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม แร่ธาตุที่พืชต้องการรองลงมาคือ แคลเซียม แมกนีเซียม และกำมะถัน ส่วนแร่ธาตุที่เหลือได้แก่ เหล็ก สังกะสี แมงกานีส โบรอน โมลิบดีนัม ทองแดง และคลอรีน เป็นแร่ธาตุที่พืชต้องการเป็นปริมาณน้อย และมักมีอยู่ในดินเพียงพอ หากพืชได้รับแร่ธาตุต่างๆเหล่านี้ไม่พอ พืชจะแสดงความผิดปกติให้เห็น ดังรายละเอียดในตารางต่อไปนี้ ตารางสรุปความผิดปกติของพืชเมื่อขาดแร่ธาตุบางชนิด ขาดแร่ธาตุไนโตรเจน ความผิดปกติที่สังเกตเห็น ใบล่างๆเหลืองซีด ต้นเจริญเติบโตช้า ออกดอกออกผลน้อย ขาดแร่ธาตุฟอสฟอรัส รากเจริญเติบโตช้า ใบล่างๆแคะแกร็น สีเขียวเข้ม ขาดแร่ธาตุโพแทสเซียม ความผิดปกติที่สังเกตเห็น ขอบใบจะแก่ ไหม้เกรียม ขาดแร่ธาตุแคลเซียม ความผิดปกติที่สังเกตเห็น ใบอ่อนม้วนงอ ยอดเน่า รากเน่า ขาดแร่ธาตุแมกนีเซียม ความผิดปกติที่สังเกตเห็น ใบแก่เหลืองซีด ลำต้นซีด ขาดแร่ธาตุกำมะถัน ความผิดปกติที่สังเกตเห็น ใบที่ยอดจะเหลือง สองจุดสอง การปลูกพืชโดยไม่ใช้ดิน ไฮโดรโปนิกหมายถึงการปลูกพืชโดยไม่ใช้ดิน โดยการปลูกพืชในภาชนะที่บรรจุสารละลาย ซึ่งมีแร่ธาตุในอัตราส่วนที่พอเหมาะกับการเจริญเติบโตของพืชนั้นๆ ทำให้พืชเจริญเติบโตจนให้ผลผลิตได้ การปลูกพืชโดยไม่ใช้ดิน มักเป็นพืชที่ล้มลุกที่มีอายุสั้น และลำต้นไม่ใหญ่นัก เช่น มะเขือเทศ ผักกาด ผักคะน้า และไม้ดอกหลายชนิด วิธีนี้จะใช้พื้นที่น้อย ใช้น้ำน้อย และควบคุมโรคพืชได้ง่าย สำหรับภาชนะที่ใช้บรรจุสารละลายแร่ธาตุและใส่ต้นพืช ควรมีลักษณะบังคับ ไม่ให้ต้นพืชล้มง่าย ข้อสำคัญคือ สารละลายที่ใช้ปลูกควรมีการหมุนเวียนของอากาศได้ดี หรือมีการพ่นอากาศลงไปด้วย เพื่อไม่ให้รากพืชขาดก๊าซออกซิเจน ลำดับต่อไปเป็นรูปแสดงการปลูกพืชโดยไม่ใช้ดิน สาม ประโยชน์ของการสังเคราะห์ด้วยแสง น้ำตาลที่พืชสร้างได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสงนั้น จะถูกนำไปสร้างเป็นอาหารประเภทต่างๆต่อไป แล้วจึงเก็บสะสมอาหารเหล่านั้นไว้ตามส่วนต่างๆของพืช สัตว์ก็กินพืชเป็นอาหาร ก๊าซออกซิเจนซึ่งได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสง ที่พืชจะคายออกมา ทำให้มนุษย์และสัตว์ รวมทั้งสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ได้รับก๊าซออกซิเจนไปใช้ในการหายใจ ในแหล่งน้ำ พืชสีเขียวก็จะปล่อยก๊าซออกซิเจนลงไปในน้ำ ซึ่งสัตว์น้ำก็จะใช้ก๊าซออกซิเจนในการหายใจเช่นเดียวกัน จากเหตุผลดังกล่าวจึงจัดพืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารได้เอง และเราจึงเรียกพืชว่าผู้ผลิต
If you want to know how a plant grows, it takes water, air and sunlight and makes cellulose. Every plant can do this fundamental process, and we can call this photosynthesis. Unlike me and you, plants need C O two, and they make oxygen that stops us turning blue. Every plant can do this fundamental process, and we can call this photosynthesis. It's a miracle how all the chlorophyll captures sunlight in the leaves of the plants and the trees. A plant of any size can do it if it tries, but we're not green, so we can't photosynthesize. Every plant can do this fundamental process, and we can call this photosynthesis.
It's a miracle how all the chlorophyll captures sunlight in the leaves of the plants and the trees. Every plant can do this fundamental process, and we can call this photosynthesis. Every plant can do this fundamental process, and we can call this photosynthesis. Photosynthesis.